เรื่องพุทธศาสนามันฝังในผมอยู่แล้วไงคือแนวคิดเกี่ยวเรื่องพุทธศาสนาเงี้ย ไม่พุทธศาสนาไม่ใช่พูดถึงเรื่องความดีความชั่วนะเรื่องโลกสวรรค์อย่างเดียวแค่นั้นก็พูดถึงเรื่องของ โลกเรื่องของความเป็นจริงในธรรมชาติมันเป็นอย่างเงี้ยโลกมันเป็นอย่างนี้มันมีกฎเกณฑ์มีอย่างเงี้ย อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยโลกมันมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโลกมันมีเหตุและมีปัจจัยที่มันเกิดอะไรต่างๆเนี่ยพุทธศาสนาคือการรู้จักธรรมชาติจักรวาลและก็มารู้จักตัวเราด้วยคือผมสนใจอย่างนั้นอย่างหลักๆปฏิจจสมุปบาทอย่างเงี้ยสิ่งนี้มีทำให้เกิดสิ่งนี้สิ่งนี้มีให้เกิดสิ่งนี้และปัจจัยที่มันเกิดไม่ใช่แค่เหตุกับผลอย่างเดียวอะไรแวดล้อมล่ะฝนจะตกฟ้าจะร้องอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองในนี้แล้วเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยผมก็เลยชอบในลักษณะนี้แล้วมันก็เลยเป็นการพื้นความคิดเรื่องของพุทธศาสนา งานที่แสดงออกมามันเป็นเรื่องของความเคารพศรัทธาแล้วก็เป็นเรื่องของความรู้เรื่องการศึกษาค้นคว้าด้วยอยู่ในนั้นคือผมก็เคยบอกว่าศิลปะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมนะ การที่ได้รู้จักชีวิตและจะรู้จักโลกนี่มันสำคัญกว่าทำงานก็สารส่งต่อให้คนอื่นได้เรียนรู้เราด้วยแล้วเราคิดยังไง ก็เหมือนเราก็คิดเรียนรู้จากงานคนอื่นด้วย ในยุคสมัยเงี้ยงานศิลปะแต่ละยุคมันเกิดขึ้นมามันไม่มีถูกอะไรผิดนะคือมันเกิดขึ้นด้วยสาเหตุว่าในยุคสมัยปัจจุบันสิ่งต่างมันเป็นอย่างนั้นก็เลยสะท้อนงานศิลปะออกมาเป็นงานออกมาคือเป็นความรู้สะสมส่งทอดต่อเนื่องกันมาเงี้ยเราก็ผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำต่อไป จริงๆแล้วผมไม่ค่อยคิดถึงเรื่องตัวเองทำงานศิลปะนะคืออยากจะทำงานที่มันสะท้อนตัวเองคิดรู้สึกยังไงออกมาไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ผมคิดว่าไอ้ตัวตนของศิลปินนี่ มันทำอะไรก็ออกมาเป็นตัวตนแหละถ้าเรารู้เราถึงแล้วในขั้นที่แบบเรารู้จักตัวเองแล้วไงโดยธรรมชาติจะหยิบจับอะไรมันก็เป็นในเรื่องของเราก็เลยต้องเคารพในเรื่องความรู้สึกตัวเองที่ตัวเองอยากจะทำงานเนี่ยเขียนนางฟ้าเขียนรูปคนเขียนภาพเหมือนส่วนเรื่องเทคนิคอย่างทำงานดินทำงาน installation งานประติมากรรมด้านอื่นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในต่อสภาพแวดล้อมปัจจุบัน อย่างนางสงกรานต์เนี่ยมันก็เหมือนเป็นเทพธิดาเป็นนางฟ้าอยู่ในสวรรค์มันก็อยู่ในส่วนหนึ่งของไตรภูมิวัฒนธรรมที่เกิดเรื่องนี้มันก็เกิดเรื่องบนพื้นฐานเรื่องของศาสนาพุทธศาสนาใช่ไหม มีนรกมีมนุษย์มีสวรรค์แล้วก็ขั้นสุดท้ายของพุทธเราคือนิพพานการที่จะทำนะผมไม่ได้ทำแบบไทยประเพณีเดิมก็มาสร้างใหม่สร้างบรรยากาศใหม่เทคนิคใหม่หาวิธีการเขียนใหม่ขึ้นมาเพื่อจะให้เกิด งานที่มันน่าสนใจขึ้นเพื่อเสริมไอ้แนวคิดของนางฟ้าหรืองานไทยประเพณีนั้นมันมีอะไรมากขึ้นให้มันเป็นปัจจุบันเป็นร่วมสมัยได้